กล่าวต้อนรับประธานแล้วก็ตัวแทนอปทผู้
ผู้ซ้อนท้าย ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตามที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา กำหนดให้การถนนจังหวัดสงขลาร่วมกับองค์การบริหารส่วน
ประกอบอาชีพไม่ได้ หลายส่วน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน้าที่ของ และช่วยกันสร้างจิตสำนึกใช้กฎกติกามารยาท
ท่านผู้แทนปลัดท่านหัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทา ใช้ชื่ออะไรผมไม่แน่ใจนะฮะเรื่องที่ต้องดูแลนะครับ เนื่องจากการที่เรา ไปใจก็ไม่สบายใจนะครับค่าใช้จ่าย เวลาชีวิต แล้วก็การที่โครงการส่งเสริมมาตรการองค์กรเพื่อความปลอดภัยทางถนนจังหวัดต่อครอบครัวต่อชุมชนสูงนะครับไม่ใช่ไม่อยากให้รถไฟนั้น สำหรับรถจักรยานยนต์ในประเทศไทยในกลุ่มของผู้ใช้รถจักรยานยนต์นะครับเกิดการบาดเจ็บที่เสีย ได้รับการยืนยันชัดเจนจากผลการวิจัยนะครับว่าลดอุบัติเหตุทางถนน ตลอดทั้งปีนะครับเพื่อให้เป็นแนวทางในการ
รถทุกคันต้องจัดให้มีการประกันความเสียหาย สาม ไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ขณะขับในการส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
มีประสบความสำเร็จบ้าง ไม่ประสบความสำเร็จบ้างนะคะ แต่ก็มีหน่วยงานที่ทำและประสบความสำเร็จเห็นผลได้ชัดเจนก็นะคะ ก็สมัยนั้นก็คือท่านนายกชวนนะคะ ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถสองห้าสามห้าแล้วใช่ไหมคะถ้าเกิดตั้งมาแล้วภัยทุกรถนะคะ แล้วก็ประสบเหตุจากรถทุกประเภทด้วยนะคะ ให้บริษัทกลางเป็นผู้ดูแลผู้ประสบภัยหมายถึงว่านะคะ ซึ่งเราตั้งมาตั้งแต่ปีสี่หนึ่งนะคะ